พ่อไก่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้สายเหนียวอึด ตัวนี้เป็น เป็นลูกคมแฝกครับ คมแฝกมัจจุราขาวเก้าล้านแตงไทยครับ ส่วนสายแม่เป็นเสือดำครับ เป็นคู่เกิดพายุ คู่เกิดตีเทิดไทยหกแสนหกครับ ให้ลูกโคตรยากเลย น้ำเชื้อไม่ค่อยดี ให้ลูกติดยากที่หาย น้ำเชื้อไม่ค่อยดีไปฮะ คมแฝกบวก เสือดำครับ แม่เป็นเสือดำ ไต้หวันสายเก่า ไอ้ไต้หวันแม่หลักครับ นำเข้าจากสอสิทธิชัยฟาร์มครับ นี่หน้าตายังรอ ปัจจุบันน้ำเชื้อไม่ค่อยดีครับ ให้ลูกโคตรยาก นี่ลูกๆมันก็จะมีอยู่แค่นี้ นี่ลูกมัน ได้ไม่กี่ตัว แล้วก็นี่ หากินอยู่นู่นอีก ทำไว้ไม่เยอะ